สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ วันนี้วันที่ 1 มกราคม 2568 ก็กลับมาดูผักนะครับ กลับมาดูผักที่ปลูกไว้นะครับ นี่นะครับ ผักปลูกน้ำเรานะครับ ปลูกดินแล้วก็เหี่ยวๆไปหน่อยนะครับ ไม่ได้รดน้ำมาหลายวัน ไม่ได้รดน้ำประมาณ 2 วัน แต่ก็มีหญ้า แล้วก็รดไว้ชุ่มอยู่นะครับ ก็เลยมีเหี่ยวๆหน่อย เฉาๆหน่อย ก็เนี่ยครับ ใบไหม้หน่อย เพราะมันร้อน ก็กลับมาแล้วก็จะรดน้ำไว้ให้เขาแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นปลูกดินก็จะมีทางนี้หน่อยนึงครับ คะน้าเห็ดหอมนี่นะครับ ผักกาดเขียวปีนะครับ นี่แดดแสงน้อยๆก็ปลูกได้ตรงนี้ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ คะน้าเห็ดหอม ตรงนี้แสงจะน้อยมากนะครับ ตรงนี้แสงจะได้แค่ตอนเที่ยงถึงประมาณบ่าย 2 นี่นะครับ กาดเขียวปีก็สำหรับดองนะครับ นี่มาดูผักปลูกน้ำเรานะครับ นี่นะครับ ไม่ได้รดน้ำ คือปล่อยไว้เลยนะครับ วันนี้ก็จะมาฉีดน้ำให้ข้างบนหน่อยหนึ่ง แล้วก็จะฉีดชีวภัณฑ์กำจัดศัตรูพืชนะครับ เห็นมันมีมากวนบางส่วนแล้ว อ่ะ นี่นะครับ พามาชมต้นผักน้ำเรานะครับ สะระแหน่นะครับ นี่น่าจะไม่ค่อยสวยนะครับ ตอนที่เสียบไว้ตอนนั้นนะครับ มันก็รอดอยู่นะครับ สะระแหน่สองต้น อันนี้เป็นผักกระออมนะครับ หรือเขาเรียกนั้นภาษาทางอีสานเขาเรียกผักกะแยงครับ ลองดูว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ผักชุดนี้จะปลูกก่อนนะครับ ชุดโต ชุดนี้จะปลูกตามหลังไปนะครับ ก็รอดอยู่ครับ น่าจะสวยอยู่ครับชุดนี้ แต่ต้องฉีดชีวภัณฑ์ไว้ หนอนผีเสื้อมันเริ่มมาแล้ว อ่ะ สวัสดีค่ะคนน้อย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหน่อยเร็ว สวัสดีค่ะหน่อย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมหน่อยเร็ว เดี๋ยวพาไปดูผักหน่อยดิ สวัสดีค่ะก่อน ค่ะ อ่ะ พาไปดูผักหน่อยเร็ว ผักตรงไหนนะ เอาผักดูดิ ผักเป็นไงบ้าง เนี่ยรองเท้าไม่ใส่ รองเท้าไปไว้ไหนอะ ถอดรองเท้าไปไหน มานี่มาดูหน่อย พาไปดูหน่อย ตรงไหนคะ ตรงไหนคะ ผักปลูกไว้เป็นไงคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แนะนำด้วยค่ะ ผักอะไรคะเนี่ย <laughs> อา ชี้ด้วย ผักอะไรคะ อันนี้เป็นคอสค่ะ อันนี้เป็น red butterhead ครับ อันนี้ต้นกล้ามันโอ้โหแกนไว้มันรอปลูกนานมาก อันนี้ก็เป็นหอมอิตาลีค่ะ อันนั้นอะไรคะอย่ามือไปจิ้มค่ะพังแล้วค่ะ มือไปจิ้มค่ะ อันนี้เป็น oak red oak ค่ะ เป็นไงคะสวยไหมคะผักคะ สวยไหมคะน้องออม
สีแดงก็มีเหรอ
สีแดงก็มีค่ะ อันนี้สีแดง อันนี้สีเขียวค่ะ อันนี้เป็น butterhead ค่ะ
บัตเตอร์เฮดอะไรล่ะ
นั่นอะไรคะ
นี่มัน
อันนี้ butterhead ค่ะ อันนี้ฟิลเล่ค่ะ ฟิลเล่นี่ค่ะหยิกๆค่ะ ฟิลเล่ ฟิลเล่นะ ฟิลเล่น่าจะสวยค่ะ ปลูกน้ำน่าจะกรอบ เป็นผักที่กรอบมากเลยครับปลูกดินนี่กรอบมาก
พ่ออันนี้โตแล้วพ่ออันนี้โตแล้ว
อุ้ย ผักอะไรคะตอนนั้น ผักอะไรคะตัวนี้ ตัวนี้ไม่ได้ปลูกอะไรค่ะ เอ้า นี่พาท่านผู้ชมมาดูดิ ท่านผู้ชมอยากดูนี่
นะ
นี่ เออ นั่นแหละ ผักอะไรคะนั่น อันนี้ปลูกทีหลัง นี่ก็จะ อีกประมาณสัปดาห์หนึ่งหรือ2 สัปดาห์ก็
พ่อ
ทานได้แล้วครับ ชุดเนี้ย
ต้นกล้ามันต้องแบกลูกด้วยเหรอ
ออมจะไปแย่มันจะตาย มันจะตาย อันนี้ก็หอมเอ้ย อันนี้เป็น green coral green coral นี่นี่นี่พามาชมนี่นี่ตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ นี่ครับ มันมีหนอนมากวนแล้วครับนี่ แต่เมื่อกี้จับตัวหนอนออกไปแล้วนะครับ นะครับ
ตัวนอนผีเสื้อมัน ใกล้จะมาแล้วเหรอพ่อ
มันมายังคะ
ยัง
เฮ้ยหนอนที่เพื่อนมันยังไม่มาเหรอ แล้วทำยังไงนี่ เราจะต้องฉีดยาไหมนะ ฉีดอะไรไล่มันเนาะ เดี๋ยวมันจะกินผักออมหมดเนาะ เดี๋ยวมันจะไม่ได้ขายเนาะ <laughs> เอามาดูฝั่งนี้อีก ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ตรงนี้โตแล้วนะพ่อ
ค่ะ
ตรงนั้นยังไม่โตนะ
ตรงไหนยังไม่โตคะ อันนี้โตแล้วค่ะนี่ น่าทานไหมคะ
นี่ไงมันแบกลูกแล้วเนี่ย
มันแบกลูกอะไร <laughs> มันเป็นใบค่ะ ใบมันค่ะ มาดูตรงนี้ค่ะ
ใบมัน
นี่นี่มาดูตรงนี้นี่พ่อจะให้ดูตรงนี้ อันนี้มันเป็นรังใหญ่ แล้วก็ตัดลงมามันก็เหลือบางกว่า พื้นที่น้ำมันน้อยกว่า
รังน้อยมันต้องมีแดด
แต่ว่ามันก็ติดแล้วครับ นี่ครับ เป็น red oak
ง่ายๆนะพ่อ
นะครับ ตัวนี้
นี่ไงมันแบกลูกแล้ว
ปุ๋ยให้ปุ๋ยเท่ากันนะครับ แต่รังมันใหญ่กว่า
แต่ว่ายังไม่โต
ดูรากก็ใช้ได้อยู่ครับ
อันนี้ก็ยังอ่ะ
นี่เราไม่ได้รดน้ำเนาะ
แต่ว่ายังไม่โต
ปลูกแบบนี้ก็ดีอย่างหนึ่งคือไม่ต้องรดน้ำ
ก็ยังไม่โต
แต่ถ้าเวลาปกติเราก็จะมาพรมน้ำข้างบนนะครับ ไม่ให้มันร้อนเกินครับ
ลูกมัน ลูกทำไมมัน
นี่นะโอ้ยพังมาแล้ว พังมาแล้ว พังมาแล้ว นี่ใบอ้อมไปหยิกไม้ใบทำไมนี่ โอ้ย ตายแล้วมั้ง หึ ตายแล้วมั้ง
นี่ไง
โอเค
นี่ไงค่ะ
ค่ะ สวยไหมคะ ผักสวยไหมคะ
นี่ไง อันนี้ อันนี้ไง
เออ ไม่ต้องไปจิ้มมัน มันจะตาย ไม่ตาย ไม่ตาย ชี้เฉย สวยไหมคะ ผักสวยไหมคะ ผักสวยไหมออม โอ้ย ขี้ดื้อเอ้ย เอาบายบาย ปิดคลิป ปิดคลิป บายบายค่ะ จุ๊บด้วย จุ๊บบุ โอ้ย